สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับ LeeLa Channel วันนี้นะครับก็มีอีกหนึ่ง Develop Note นะครับที่ออกมาเป็น part ที่ สอง แล้วนะครับ เพราะว่า part แรกที่ผมอ่านมาเนี่ยก็จะเป็นข้อความสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาแต่ไม่ได้บอกว่าจะพัฒนาคอนเทนต์ไหนนะครับสำหรับ Developer Note Part สองเนี่ยบอกเลยนะครับว่าจัดเต็มมากๆนะครับบอก detail บอกรายละเอียดแนวทางในการพัฒนาซีซั่นสองรวมถึงการพัฒนาคอนเทนต์เดิมในซีซั่นหนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปแกะ Developer Note กันนะครับว่าเรามีการพัฒนาแนวทางการพัฒนา King's Raid เป็นยังไงบ้างนะครับในซีซั่นหน้านะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ โอเคครับนี้ก็จะเป็น Developer Note นะ part ที่สองนะครับที่จะบอก detail รายละเอียดต่างๆ มากมายเลยนะครับ เกี่ยวกับการพัฒนา King's Raid นะครับ อย่างแรกนะครับ paragraph แรกเขาบอกว่าการพัฒนาเกม King's Raid เนี่ยต่อไปนี้นะครับ โดยการจะมีการบอกแผนในการพัฒนาแบบปัจจุบันนะครับ โดยไม่มีการตัด detail ต่างๆ ออกไปเลยนะครับ ส่วน paragraph ต่อไปอันนี้นะครับก็จะบอกว่าเกม King's Raid เนี่ยอยู่กับเรามาเนี่ยถึงตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ในเดือนกันยายนนะครับ ก็นับแล้วเนาะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ King's Raid เนี่ยก็เดินทางมาค่อนข้างนานนะครับ เดินทางมาตั้ง ห้า ปีกว่าๆแล้วเนาะ ทาง paragraph นี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็มีการขอบคุณเหล่าไรเดอร์นะครับที่อยู่ด้วยกันมาถึง ห้า ปีกว่าๆแล้วนะครับ ก็อยากถามเพื่อนๆนะครับว่าใครนะครับไรเดอร์คนไหนนะครับที่เล่นเกม King's Raid มากี่ปีกันแล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยน่าจะประมาณ สี่ ปีกว่าๆนะครับ เป็นไรเดอร์ที่อยู่ค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ paragraph นี้เนี่ยก็จะเป็นการบอกว่าเขาจะมีการพัฒนาคอนเทนต์ไหนบ้างนะครับที่เป็นคอนเทนต์เก่านะครับ อย่างแรกเลยเขาบอกว่าคอนเทนต์ที่ได้รับความสนใจแล้วก็มีผู้เล่นเข้าร่วมเป็นประจำนะครับ เป็นคอนเทนต์ที่โอเคเลย ก็มีคอนเทนต์ World Boss นะครับ Guild Conquest นะครับ แล้วก็ Arena ประจำสัปดาห์นะครับ แล้วก็ League of Honor นะครับที่เป็น Arena แบบ Ban Pick นะครับ แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆ อย่างเป็นพวก story ของเกมนะครับ หรือว่าจะเป็น story ของฮีโร่แล้วก็ costume นะครับ เป็นคอนเทนต์ที่ผู้เล่นเนี่ยให้ความสนใจนะครับ แล้วมีความสนใจมากๆ เวลามีการอัปเดตหรือว่ามีการ adjustment balance นะครับ คอนเทนต์นี้ก็ถือว่า Vespa เนี่ยทำได้ดีนะครับ อันนี้นะผมเห็นด้วยเนาะ เพราะว่าคอนเทนต์ที่กล่าวมาทั้งหมดนะผมก็ยังคงเล่นอยู่เป็นประจำ ก็ยังมีความสนใจในการเล่นคอนเทนต์ต่างๆ ที่เขาพูดมาอยู่เนาะ ส่วนคอนเทนต์ต่างๆ ที่ยังไม่ได้กล่าวถึงนะครับ อย่างเช่นพวก Stockade Vault นะครับ Underground Labyrinth นะครับ Tower of Odels Tower of Challenge นะครับ คอนเทนต์เนี้ยมันรู้สึกเหมือนเป็นการบ้าน ก็เรียกว่าเป็น daily homework นะครับ รู้สึกแบบเป็นการบ้านที่ต้องทำประจำทุกสัปดาห์ทุกวันนะครับทำให้ไรเดอร์เนี่ยรู้สึกเบื่อ แล้วก็บางคนนะถึงขั้นกับ skip แล้วก็อาจจะไม่เล่นคอนเทนต์เหล่านี้เลยนะครับ รวมไปถึงพวกคอนเทนต์ในการฟาร์มต่างๆ อย่างเช่น Dragon Raid นะครับ ซึ่งหลังจากมีการเพิ่มคอนเทนต์ ที เอ็ม Gear เข้ามานะครับ พวก Dragon Raid เนี่ยก็หมดความสำคัญลงไปเลยนะครับทำให้คอนเทนต์ต่างๆ เหล่านี้ถูกละเลยนะครับจากผู้เล่นเวสป้านะครับก็บอกว่าจะมีการปรับคอนเทนต์ที่มีความน่าเบื่อนะครับเหล่านี้นะครับในซีซั่นที่ สอง อันนี้ก็ถือว่าเป็น plan ที่ค่อนข้างโอเคเนาะสำหรับผมผมเห็นด้วยนะ เพราะว่าคอนเทนต์ต่างๆที่เวสป้าพูดมาเนี่ย มันเป็นคอนเทนต์ที่น่าเบื่อจริงๆครับ บางทีลืมลงบางทีก็ไม่ต้องสนใจลงก็ได้เพราะว่ารางวัลไม่ท้าทายนะครับ หรือว่าเราอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้รางวัลเหล่านั้นอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็จะทิ้งคอนเทนต์เหล่านั้นไปเลยนะครับ ไม่สนใจนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น plan ในการสร้างซีซั่นสองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเวสป้าก็ขอโทษเกี่ยวกับการที่ plan เดิมนะล่าช้าจากเดิมนะครับที่จะมีการอัปเดตซีซั่นสองในเดือน October ในปีนี้นะครับซีซั่นสองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนนะครับ ก็มีการเลื่อนต่างๆมาเรื่อยๆนะครับ จนตอนนี้นะครับเวสป้าเนี่ยบอกว่าจะประกาศซีซั่นสองนะครับในประมาณวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไรเดอร์ต่างๆ จะรอจะล้มหายตายจากกันไปก่อนที่เราจะได้เล่นซีซั่นสองหรือเปล่านะครับสำหรับผมนะครับผมก็ยังมีความหวังนะครับในการรอซีซั่นสองแล้วก็หวังว่าเวสป้านะครับจะออก detail นะครับว่าจะมีการพัฒนาอะไรต่างๆ ถึงไหนแล้วสำหรับซีซั่นสองนะครับเพื่อเป็นการอัปเดตให้ไรเดอร์ต่างๆเนี่ยได้ทราบถึงข่าวคราวนะครับเกี่ยวกับ schedule นะครับของ Vespa ที่ทำการอัปเดตในซีซั่นสองนี้นะครับ ซึ่ง Vespa เนี่ยก็จะทำการอัปเดตรายละเอียดต่างๆ ที่ได้รับการพัฒนาผ่านการอัปเดตแต่ละสัปดาห์นะครับ เป็นตาราง อันนี้ก็ถือว่าเป็น commitment หรือว่าเป็นพันธสัญญาที่ดีสำหรับ Vespa นะครับในข้อนี้ ในส่วนของซีซั่นสองในการอัปเดตครั้งนี้นะมีการอัปเดตยาวมากๆเลยครับเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่ามันยาวขนาดไหนครับ คือ scrolling down มาแบบเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปแล้วกันนะครับว่า Vespa เนี่ยมีการอัปเดตอะไรบ้างในซีซั่นสองเนาะ อย่างแรกเลยนะครับในคอนเทนต์ที่จะมีการ rework ในการอัปเดตซีซั่นสองก็คือจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ พี วี อี นะครับ อย่างเช่นพวก World Boss แล้วก็พวก Guild Conquest ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นพวกบอสไฟกับไอ้พวก World Boss สาม ตัวนะครับ รายละเอียดในการ rework เนี่ยยังไม่ได้ออกมานะครับ ส่วนมากน่าจะเป็นเรื่องคะแนนนะครับที่จะมีการ rework เพราะว่าเหมือน Vespa นะครับจะมีการ adjust เกี่ยวกับ damage ที่ทำได้เนาะ มันจะมีการปรับเรื่องคะแนนนะครับ มันพ่วงมากับตัว damage ที่เราทำได้เนาะ คะแนนก็จะลดลงนะครับ ส่วนคอนเทนต์ที่มีการ rework นะครับก็คือ Challenge Raid นะครับ อย่างอย่างเช่น Raid Boss ต่างๆ เช่นกระดูก Orc Harpy อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีการเพิ่มกิมมิคแล้วก็เพิ่มความยากในแต่ละเลเวลของคอนเทนต์นะครับ ต่อไปนะครับ Divine Punishing Raid นะครับ ก็คือ raid แม่มังกรนะครับ จะมีการเพิ่มกิมมิคแล้วก็ความยากของคอนเทนต์เช่นกันนะครับ อันนี้นะเป็นคอนเทนต์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับ ผู้เล่นหลายคนเนี่ยก็ยังไม่ได้สามารถที่จะผ่านคอนเทนต์นี้ระดับสูงได้นะครับ แต่หลายๆคนครับไรเดอร์หลายๆคนที่เป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยก็สามารถเคลียร์คอนเทนต์นี้กันไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่กำลังจะถูกทำให้กลายเป็นคอนเทนต์ที่น่าเบื่อนะครับ แต่ยังไงนะครับเวสป้าก็มีแผนการที่จะมีการปรับนะครับตัว raid แม่มังกรนะครับให้มีความน่าเล่นมากขึ้น มีความยากมีความท้าทายมากขึ้นนะครับ
Wow.
ต่อไปนะครับ Guild Raid นะครับก็จะมีการ rework ใหม่นะครับ จะมีการ challenge ระหว่างกิลมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องมาดูว่าการตีบอสกิลเนี่ยจะมีความ challenge เพิ่มขึ้นยังไงนะครับ อาจจะเป็นการเก็บสกอร์แบบไม่จำกัดเลือดบอสเหมือนกับบอสไฟหรือเปล่า อันนี้เนี่ยต้องมารอดูกันนะครับ ต่อไปนะครับคอนเทนต์ใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือจะเป็น Odels of Twelve Constellation นะครับ จะเป็นการทดสอบของหมู่ดาวนะครับ ก็คือจะเป็นเหมือนมีระบบเกี่ยวกับราศีต่างๆ เข้ามาในเกมนะครับ ซึ่งจะเป็นคอนเทนต์ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาอยู่ในแพ็คของ Divine Punishing Raid นะครับ ก็คือจะเป็น raid ของแม่มังกรนะครับ อันนี้เนี่ยต้องรอดูนะครับว่าจะออกแบบมาเป็นยังไงเนาะ ต่อไปนะครับคอนเทนต์ พี วี พี นะครับ อย่างเช่นพวก League of Victory แล้วก็ League of Honor นะครับ อันนี้detail ยังไม่ได้บอกนะครับ แต่แน่ๆนะครับจะมีการเพิ่ม League ใหม่นะครับ ก็คือ League of Crowns นะครับ ซึ่งก็เป็น Tournament League นะครับ ซึ่งอันนี้เราต้องมารอดูนะว่าเป็นยังไงเนาะ ต่อไปก็จะมีแบบคอนเทนต์ใหม่นะครับ ก็คือเป็น Guild พี วี พี นะครับ ซึ่งจะเป็นแบบคอนเทนต์เกี่ยวกับ Tournament Guild นะครับ อันนี้ต้องรอดูเหมือนกันนะครับว่าจะถูกออกแบบมาเป็นยังไงเนาะสำหรับคอนเทนต์ พี วี พี นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ Story Content ของซีซั่นสองนะครับ เขาบอกว่าจะมีการอัปเดต chapter นะครับของซีซั่นสองมานะครับ อย่างการอัปเดตครั้งแรกนะครับ ในปีหน้านะครับจะมีการเพิ่ม chapter ในซีซั่นสองก็คือ chapter หนึ่งถึง chapter ที่ สาม นะครับ ส่วน chapter อื่นๆนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในภายหลังนะครับ เขาบอกว่าจะถูกเพิ่มเข้ามาทุกๆ หก เดือนนะครับ โดยรวมทั้งสิ้นเป็นทั้งหมด แปด chapter ด้วยกันนะครับ และทุกๆการอัปเดต หก เดือนนะครับเขาจะแบ่งเป็นซีซั่นนะครับ ทุกๆซีซั่นเนี่ยจะมีการอัปเดตฮีโร่อยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ตัวในแต่ละซีซั่นนะครับ ซึ่งการอัปเดต chapter ทุกๆ หก เดือนก็จะไม่รวมถึง Supplementary Story นะครับ ซึ่งจะถูกอัปเดตเพิ่มขึ้นมาในแต่ละซีซั่นเนาะ อันนี้เราต้องรอดูนะครับว่าไอ้ Supplementary Story เนี่ยมันจะเป็นอัปเดตแบบไหนนะครับ อาจจะเป็นอัปเดต story ของฮีโร่ไหม หรือว่าอาจจะเป็นอัปเดต Sub Story ของพวกคอนเทนต์ใหม่ๆไหมนะครับ อย่างเช่นพวกชักเม่ อย่างเช่นแลบของ Valence นะครับที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในแต่ละซีซั่นเนาะมันถือว่าเป็น supplementary story หรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องรอดูในการอัปเดตนะครับของซีซั่นที่ สอง นะครับและในส่วนเพิ่มเติมข้างล่างนะครับ ในส่วนของ paragraph สอง paragraph นี้เนี่ยเขาก็บอกว่าพวกคอนเทนต์ต่างๆ เช่น World Boss Guild Content League of Crown แล้วก็ Strongest Guild Content Challenge Raid Divine Punishing Raid หรือว่าจะเป็นคอนเทนต์ใหม่อย่าง Odels of Twelve Constellation นะครับ ซึ่งเป็นคอนเทนต์ใหม่ จะมีการแยกปรับ rank ทุกๆซีซั่นนะครับ อันนี้ผมมองว่าคล้ายๆกับซีซั่นของกิลนะครับ สมมุติว่า World Boss อ่ะอาจจะมี rank นะครับสำหรับคนที่ทำคะแนนได้สูงสุดใน สาม World Boss เนี่ยก็จะมีการให้คะแนนให้รางวัลในในแต่ละซีซั่นเนาะคล้ายๆกับการแข่งคะแนนนะครับของแต่ละคอนเทนต์เลยนะครับ ซึ่งระบบ rank เนี่ยก็จะมีการแยกกันนะครับ ระหว่าง World Boss Guild หรือว่า พี วี พี หรือว่าจะเป็นคอนเทนต์ใหม่อย่างบททดสอบของดวงดาวเนี่ยก็จะมีการเก็บคะแนนทุกซีซั่นเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการให้รางวัลนะครับซึ่งรางวัลเนี่ยอาจจะเป็นชุดอย่างชุด costume สวยๆก็ได้นะครับหรือจะเป็นรางวัลที่ใช้ในการพัฒนาตัวละครต่างๆนะครับอันนี้เราต้องมารอดูเนาะว่ารางวัลเนี่ยจะน่าดึงดูดใจแค่ไหนนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับรางวัลที่เป็นเกี่ยวกับซีซั่นเนี่ยส่วนมากจะเป็นรางวัลที่ค่อนข้างใหญ่นะครับได้รางวัลค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทายผู้เล่นพอสมควรนะครับสำหรับการอัปเดตครั้งนี้ผมก็มองว่าเออน่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ ในส่วนต่อไปในส่วนของกราฟิกในซีซั่นที่สองนะครับทีม อาร์ แอนด์ ดี ในการพัฒนาเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้กำลังจะมีการพัฒนาโมเดลนะครับจาก สอง ดี เป็น สาม ดี นะครับโดยมีการเปลี่ยนแปลง detail หรือ artwork ให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้รับประสบการณ์ในการมองในระบบ สาม ดี ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับตัว costume นะครับที่ถูกอัปเดตมาในครั้งที่แล้วนะครับซึ่งเป็นการออกแบบ costume แบบใหม่ก็คือจะเป็น costume แบบ Legion Costume นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงแอนิเมชันของตัวละครเปลี่ยนแปลงชุดเปลี่ยนแปลงท่าทางการออกแอนิเมชันนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการพัฒนากราฟิกของซีซั่นที่สองเหมือนกันนะครับต่อไปนะครับจะเป็น paragraph นี้จะเป็นข่าวร้ายสำหรับคนที่ชอบ costume ในแบบเก่าๆเช่น costume สาม สี่ ห้า ดาวของตัวละครนะครับเขาบอกว่า costume สาม สี่ ดาวของตัวละครเนี่ยบางคนนะครับก็คือแบบจะไม่ค่อยสนใจ detail เนาะผู้เล่นส่วนมากนะครับจะไม่สนใจ costume เก่าๆอย่างเช่นพวก สาม สี่ ดาว costume นะครับก็จะเป็นข่าวร้ายสำหรับคนที่ใช้ costume สามถึงสี่ ดาวเพราะว่าในซีซั่นสองเนี่ยคืออาจจะไม่มี costume สามถึงสี่ ดาวแล้วเนาะเขาบอกว่าเขาจะไปโฟกัสในการพัฒนา costume อย่างอื่นมากกว่าเนาะสำหรับใครที่ใช้ costume สามถึงสี่ ดาวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีใช้ในอนาคตในซีซั่นสองนะครับในส่วนของ costume นะครับเขาบอกว่า costume เนี่ยมีปัญหาในการขายอยู่ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าหลังจากที่ costume เปิดตัวนะครับยอดขายเนี่ยจะพุ่งสูงมากเลยนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับ costume ต่างๆก็จะถูกลืมนะครับก็คือ costume เก่าๆเนี่ยจะไม่ถูกซื้อเลยนะครับเขาบอกว่าการอัปเดตครั้งนี้นะครับจะมีการขาย costume เป็นช่วงเวลา costume เนี้ยอาจจะซื้อได้แค่ประมาณสามเดือนนะครับนอกจากนั้นก็คือจะไม่สามารถซื้อได้แล้ว แต่นะครับอย่าเพิ่งตกใจไปเขาบอกว่า costume ที่ไม่สามารถซื้อได้ในร้านค้าเนี่ยอาจจะนะครับทำเป็น costume ที่สามารถซื้อได้ในเกมแทนนะครับสามารถหาได้ในเกมถ้านึกไม่ออกนะครับก็ให้นึกถึง costume ใน arena นะครับที่เราสามารถได้ costume หลังจากที่เราชนะรางวัลแต่ละซีซั่นเนาะแต่สามารถซื้อได้ตามหลังอีกทีนึงนะครับโดยสามารถใช้เหรียญ arena ในการซื้อเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงพัฒนานะครับการตลาดของ costume ในอนาคตนะครับ ในส่วนที่สามนะครับก็คือ implementation ของ Pre-test นะครับอันนี้ผมขอข้ามไปก่อนนะครับก็คือมันก็จะเป็นการ test ระบบการ run ระบบต่างๆนะครับซึ่งน่าจะเป็นระบบหลังบ้านของ Vespa เนาะอันนี้น่าจะไม่มี detail อะไรที่ผู้เล่นนะน่าสนใจเท่าไหร่ผมขอข้ามมาที่ข้อที่สี่เลยแล้วกันนะครับก็คือมีการพัฒนาระบบการประมูลขึ้นมาในเกมนะครับในซีซั่นสองเนี่ยจะมีการเพิ่มระบบประมูลเข้ามานะครับเพราะว่าไอเทมหลายๆอย่างในเกมนะครับที่ผู้เล่นเก่าๆไม่ต้องการนะครับ สามารถเอาออกมาประมูลขายได้นะครับ อย่างเช่นพวกสมุด up skill นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบพวกชุดมังกรอะไรต่างๆ หรือเป็นพวก artifact ที่เราไม่ต้องการนะครับ หรือว่า artifact ที่เราทำห้าดาวแล้ว เราไม่จำเป็นต้องใช้งานอีกนะครับ เราสามารถเอาดาวพวก artifact ที่เราไม่ได้ใช้งานออกมาประมูลได้ในระบบประมูลนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมอ่านดูแล้วก็คือเขาบอกว่าการใช้ระบบสกุลเงินนะครับ จะไม่ใช้ระบบ Gold กับ Ruby นะครับ ก็คือเราจะใช้ระบบสกุลเงินแยกในการซื้อประมูลครั้งนี้นะครับ ต้องรอในการประกาศจากเวสป้านะครับ ว่าจะใช้ระบบสกุลเงินแบบไหนนะครับ ก็หวังว่าการประมูลระบบนี้นะครับ ก็จะไม่ทำให้balance หรือว่าสมดุลในเกมเปลี่ยนนะครับ อันนี้เนี่ยก็น่ากังวลเหมือนกัน ก็เป็นระบบที่น่าจับตามองนะครับ ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในซีซั่นที่สองนะครับ ต่อไปนะครับจะมาพูดถึง modification ของเกม Meta นะครับ อย่างแรกเลยจะเป็นพูดถึง tier ของเกียร์นะครับ ซึ่ง tier ของเกียร์เนี่ยจะมีตั้งแต่ tier หนึ่งนะครับจนถึง ที เอ็ม นะครับ แต่ละ chapter เนี่ยก็จะมีการเพิ่ม tier ของเกียร์เข้ามานะครับ ตรงเนี้ยระบบตรงเนี้ยเขาบอกว่าจะมีการพัฒนาระบบ tier ของเกียร์แบบใหม่นะครับ การพัฒนาระบบ tier ของเกียร์เนี่ยก็ยังอยู่ในขั้นของการคุยนะครับ อยู่ในการ discuss กันอยู่ว่าจะพัฒนาในแบบไหนนะครับ ถ้ามีอัปเดตเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการแจ้งใน plan ครั้งต่อๆไปในการอัปเดตนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของการเปิดซีซั่นสองนะครับเขาก็มี plan ล่วงหน้าว่าหากมีผู้เล่นเก่านะครับกลับมาเล่นนะครับที่มีเลเวลต่ำๆนะครับอย่างเช่นไรเดอร์ต่างๆที่เลิกเล่นไปก่อนที่จะมีเลเวล ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับอันนี้นะครับก็จะมีการปรับ gap ในการพัฒนาเลเวลนะครับในซีซั่นสองนะครับโดยมีการปรับ gap ดังนี้นะครับหนึ่งก็คือความยากของแต่ละเลเวลในซีซั่นหนึ่งจะถูกปรับจากเลเวลหนึ่งถึงหนึ่งร้อย เป็น เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับก็คือฮีโร่เนี่ยในซีซั่นหนึ่งฮีโร่ทุกตัวนะครับหรือว่าความยากของ monster ทุกตัวเนี่ยจะไม่มีเลเวลน้อยๆนะครับจะมีเลเวลเก้าสิบ ขึ้นไปนะครับส่วนฮีโร่ที่ได้รับมาใหม่นะครับจะได้เลเวลเก้าสิบ แล้วก็ ห้า ดาวทันทีนะครับซีซั่นที่สองนะครับทุกอย่างนะครับจะถูกสตาร์ทที่เลเวลเก้าสิบ นะครับ หากใครนะครับยังเล่นอยู่ใน chapter ของซีซั่นหนึ่งนะครับยังไม่ไปซีซั่นสองนะครับเราสามารถอัพเลเวลของตัวละครได้ถึงแค่เลเวลหนึ่งร้อยนะครับส่วนใน chapter ของซีซั่นที่สองนะครับจะสามารถอัพเลเวลได้ถึงเลเวลถึงสองร้อยด้วยกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับ performance ในการทำงานของฮีโร่นะครับบอกเลยนะครับว่าเกมนี้นะครับเกียร์เนี่ยมีผลมากต่อความสามารถของฮีโร่นะครับจากที่ผมทำคลิปมาต่างๆ อธิบายการ build เกียร์การเลือกเกียร์การเลือกเกียร์ option หรือว่าการเลือกเกี่ยวกับ ที เอ็ม skill นะครับถือว่าเป็นปัจจัยที่มีผลต่อความเก่งของฮีโร่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอันนี้เวสป้าบอกมาเองนะครับก็คือถือว่าการทำเกียร์เนี่ยเป็นความสำคัญหัวใจสำคัญอันดับหนึ่งเลยของเกม King's Raid นะครับ มี gap อยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงแปดสิบ ratio นะครับ ก็คือฮีโร่เก่งอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกียร์ดีนะครับ มีความเก่งเพิ่มขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าจะดึงศักยภาพของฮีโร่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราต้องทำสองอย่างนี้นะครับ แต่ในซีซั่นที่สองนะครับเขาบอกว่าจะมีการ adjust ความเก่งนี้เป็นแบบ สี่สิบหกสิบ นะครับ ก็คือผู้เล่นเนี่ยจะมีความเครียดในการทำเกียร์นะครับน้อยลงนะครับไม่ต้องแบบมา re option re force หรือว่า re option ของเกียร์เนี่ยแบบใช้ใบ re option เป็นร้อยใบสองร้อยใบนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลดความเครียดของผู้เล่นลงได้เยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ option เนี่ยจะถูกลดลง แล้วจะถูกแทนที่ด้วย Fix Damage หรือว่า Fix Defense แทนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับ Option Gear แล้วกันเนาะ และจะมีการปรับเปลี่ยน Portion ของ Damage ต่อ เอช พี นะครับ ก็คือการทำ Damage เนี่ยจะไม่เวอร์วังเหมือนซีซั่นที่ หนึ่ง แล้วนะครับ ก็คือจะมีการปรับ Maximum Damage อยู่ที่ หก digit นะครับ ก็คือ Damage มันจะไม่แบบ ยี่สิบสามสิบ ล้าน ร้อย ล้านอะไรเงี้ย คือแบบ damage มันดูเวอร์วังไปนะครับ อันนี้จะมีการปรับ balance ของ portion ของ damage ต่อ เอช พี ลงนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆการปรับ adjust ของเลือด World Boss แล้วก็เลือดของตัวละครนะครับฮีโร่ต่างๆที่ใช้เปอร์เซ็นต์ของเลือดนะครับ อย่างเช่นพวกตัวแท้งเนี่ยอาจจะมีการปรับ damage ลงนะครับ หรืออาจจะมีการ adjust เปอร์เซ็นต์ในการทำ damage ของเปอร์เซ็นต์จากเลือดลงนะครับ อันนี้นะต้องรอดูนะครับว่าต่อไปชักเม่ยังคงเป็น meta อยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ลุ้นดีนะครับ ต่อไปนะครับจะมีการปรับแบบ Single Target แล้วก็ Wide Area Damage นะครับ ซึ่งจะมีการพัฒนาระบบเกี่ยวกับค่าการต้านทานของ Wide Area Damage นะครับ ก็คือ Damage แบบลงพื้นนะครับ จะมีการคิดแยก Damage แบบ Single Damage นะครับ อันนี้เนี่ย โอ้โห ตัวที่เป็น damage แบบพื้นเนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ตัวเนี่ยก็ damage ค่อนข้างแรงนะครับ ต่อไปเซราอาจจะเป็น meta ในซีซั่นสองก็ได้นะ เพราะว่ามี damage แบบบางพื้นค่อนข้างแรงนะครับ เออ อันนี้ต้องมารอลุ้นดูนะครับ ต่อไปนะครับก็จะพูดถึงในส่วนของ Balance Adjustment ของฮีโร่นะครับ เขาบอกว่าในซีซั่นสองเนี่ยจะไม่มีการปล่อยฮีโร่ที่เป็นฮีโร่แบบ โอ พี ออกมาอีกแล้วนะครับ <laughs> ก็คือจะมีการพัฒนาฮีโร่ให้มีความ balance ขึ้นนะครับ จะมีการปรับ balance ในส่วนของการที่มีการปล่อยฮีโร่ที่ โอ พี ออกมานะครับ จะทำให้ตัวอื่นๆเนี่ยมีความน่าเล่นมากขึ้น ไม่มีแต่เฉพาะตัวที่ โอ พี เท่านั้นนะครับที่น่าเล่นนะครับ ในส่วนของ พี วี พี เนี่ยจะไม่ได้แตะอะไรมากนะครับ จะเหมือนคล้ายๆเหมือนเดิมตลอดนะครับ จะไม่ได้มีการปรับฮีโร่ที่มีความเก่งใน พี วี พี แบบจัดเต็มอะไรขนาดนั้นนะครับ เขาบอกมาอย่างนี้เนาะ ก็พูดง่ายๆนะครับ ก็คือการ balance ฮีโร่หรือการเอาฮีโร่ใหม่เข้ามาเนี่ย ก็คือว่าจะไม่มีฮีโร่ที่เป็นฮีโร่แบบจะต้องปั้นในแต่ละ ไอ ดี แล้วนะครับ เขาบอกว่าเขาจะพยายามทำให้การมีฮีโร่เยอะนะครับ จะเป็นผลดีต่อผู้เล่นมากกว่าการมีฮีโร่แบบ meta ตัวเดียวนะครับ อันนี้ก็แอบหวังนะว่าจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะ เพราะว่าตอนนี้ฮีโร่ที่เป็น meta เนี่ยก็มีสปั้นตัวเดียวแล้วเก่งไปทั้งหมดอันนี้ยังมีอยู่นะครับ ผมก็ยังแอบใช้ meta ฮีโร่อยู่เลยนะครับ <laughs> เออแอบขำ ต่อไปนะครับจะมีการพัฒนาปรับปรุงในการใช้คลาสนะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ ก็คือเขาพูดถึงมาแล้วนะครับในหัวข้อก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของ gear system นะครับ ซึ่งจะเป็นระบบใหม่ของระบบ gear system นะครับเขาบอกว่าการจัดทีมแบบใช้คลาสนะครับจะมีผลต่อเนื่องกับ gear system ด้วยนะครับ อันนี้ต้องมารอดูว่าเราจะสามารถพัฒนาทีมหรือ organize ทีมในการจัดทีมนะให้สอดคล้องกับ gear system ยังไงเนาะ อันนี้ต้องรอดูนะครับ เขาบอกว่าคลาสกับ gear system เนี่ยมันสัมพันธ์กันนะครับ ต่อไปนะครับระบบ Soul Weapon กับ Power of twelve Constellation นะครับเดี๋ยวผมจะเรียกระบบนี้เป็นระบบ สิบสอง ราศีก็แล้วกันนะครับ ระบบนี้จะเป็นคล้ายๆกับ Soul Weapon ในซีซั่นหนึ่งนะครับแต่จะเน้นไปในทางของ Passive มากกว่ากดใช้นะครับผมอ่านดูแล้วก็ตกใจอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า Hero Season สองนะครับจะไม่สามารถ ใช้ระบบของ Soul ในซีซั่นหนึ่งได้นะครับเนี่ยเขาเขียนบอกไว้ว่าซีซั่นสอง Hero won't be able to obtain the Soul Weapon from Season หนึ่งนะครับอันเนี้ยเออแล้ว ฮีโร่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในซีซั่นสองจะไม่สามารถเลือก Soul ได้เลยอันนี้ผมก็งงนะครับ แต่นะครับซีซั่นหนึ่งฮีโร่เนี่ยสามารถเลือกได้ทั้ง Soul Weapon กับพลังของ สิบสอง ราศีได้นะครับการเพิ่มระบบ สิบสอง ราศีเนี่ยของฮีโร่ในซีซั่นหนึ่งเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกับค่อยๆ ปล่อยๆ ออกมาคล้ายๆ Soul Weapon เป็นแต่ละชุดนะครับถ้าเกิดใครเล่นในสมัยของ Soul Weapon ในการที่ Soul Weapon เข้ามาในช่วงแรกๆนะครับ Soul Weapon เนี่ยจะไม่ได้เข้ามาพร้อมกันทุกตัวนะครับจะค่อยๆปล่อยมาเป็นชุดๆนะครับระบบของ สิบสอง ราศีเนี่ยก็จะทำแบบนี้เหมือนกันใน Hero Season ที่หนึ่งนะครับ เขาว่าระบบพลัง สิบสอง ราศีเนี่ยเป็นระบบ passive ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในซีซั่นสองนะครับซึ่งจะแตกต่างกับระบบ Soul Weapon ที่ผมพูดมาแล้วเนาะก็คือจะเป็นแบบกดใช้นะครับซึ่งอันนี้ต้องรอดูนะครับว่าการที่ Hero Season สองไม่มี Soul Weapon หรือว่าการที่ Hero Season หนึ่งเปลี่ยนไปใช้ระบบของพลัง สิบสอง ราศีเนี่ยมันจะส่งผลต่อระบบ Soul Weapon ที่ถูกละเลยหรือว่าถูกลืมไปเลยในอนาคตหรือเปล่าอันนี้ผมก็มองว่าเฮ้ยเขาจะทิ้งฟังก์ชันระบบ Soul ไปจริงๆเหรอครับอันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับในหัวข้อที่แปดนะครับจะมีการลบคอนเทนต์ต่างๆในเกมออกไปนะครับอย่างเช่น Tower of Challenge Tower of Hotel แล้วก็ Underground of Labyrinth นะครับก็คือเป็นคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ที่น่าเบื่อแล้วกันนะเป็นคอนเทนต์ที่ผู้เล่นนะต้องมาทำทุกสัปดาห์ทุกเดือนนะครับอันนี้เนี่ยจะถูกรวมไปในคอนเทนต์ที่มีความน่าสนใจมากกว่าอย่างเช่นพวก Challenge Raid หรือว่า Divine Punishment Raid นะครับก็จะมีการเพิ่มรางวัลต่างๆที่เคยมีอยู่ในคอนเทนต์ต่างๆที่ผมพูดมาเนี่ยไปลงในสองคอนเทนต์นี้แทนนะครับแล้วในส่วนที่ช็อกที่สุดนะครับก็คือ Real Rider Content นะครับเขาบอกว่า Vespa เนี่ยจะประกาศว่าจะลบคอนเทนต์นี้ออกนะครับอ่าแล้วก็ส่วนในส่วนของพวก Real Rider ที่เรามีการลงทุนนะครับมีการซื้อ Real Rider ต่างๆที่เราเสียเงินซื้อมานะจะถูกเปลี่ยนเป็น exchangeable item แทนก็คือสามารถแลกเปลี่ยนเป็นไอเทมอย่างอื่นแทนได้นะครับซึ่งอันนี้ต้องดูว่าความคุ้มค่าในการแลกเปลี่ยนอาจจะคุ้มค่ามากไหมนะครับและคอนเทนต์ที่ถูกลบออกไปนะครับอีกคอนเทนต์หนึ่งก็คือ Dragon Raid นะครับเนื่องจากการเข้ามาของ ที เอ็ม Gear นะครับพวกเกียร์ ที หก ถึง ที แปด เนี่ยก็ถูกลดบทบาทความสำคัญลงนะครับเขาเลยบอกว่าจะทำการลบ Dragon Raid ลงไปแล้วก็ไปพัฒนาระบบ Challenge Raid แทนนะครับ คอนเทนต์ที่จะลบออกไปนะครับก็คือ Summoning with Gold นะครับก็คือการสุ่มสีฟ้านะครับโดยใช้เงินนะครับจะถูกลบออกไปเลยนะครับอันนี้ก็คือแบบเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ค่อยมีคนใช้งานอยู่แล้วนะครับ Hall of Hero นะครับก็คือการ Awakening Hero จาก สอง ดาวถึง ห้า ดาวนะครับระบบนี้ก็จะถูกลบออกไปเช่นกันนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบที่ค่อนข้างน่าหงุดหงิดนะไม่มี skip เราไม่สามารถ skip การ Awakening Hero ได้นะครับคนส่วนมากก็จะบ่นว่าอันนี้เนี่ยเสียเวลาในการกดนะครับเขาก็จะทำการลบ Hall of Hero ไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับระบบ crafting item นะครับ ระบบนี้จะถูกลบออกไปในเกมเช่นกัน เขาบอกว่าการ craft item เนี่ยไม่ค่อยมีความสำคัญต่อไปแล้วในระบบเกมของ King's Raid นะครับ เขาจะเปลี่ยนการ drop item เนี่ยเป็นการแลกเปลี่ยนทันทีเลยในคลังเก็บสินค้าของเรานะครับ ก็ไม่มีระบบ craft อีกต่อไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับระบบโรงเตี๊ยมฮีโร่นะครับ อันนี้เวสป้าก็ตัดสินใจว่าจะลบระบบนี้ออกไปนะครับ เพราะว่าการหมุนรูเล็ตในตัวโรงเตี๊ยมของฮีโร่เนี่ยก็ไม่ได้สนุกมากขนาดนั้นนะครับ รวมถึงการจีบฮีโร่นะครับ เขาบอกว่าการใช้ฮีโร่ในเกมเนี่ยทำให้ความสัมพันธ์ในฮีโร่เพิ่มขึ้นมากกว่าการที่เราจะไปส่งความสัมพันธ์ในโรงเตี๊ยมนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับนะครับความน่าเบื่อของระบบโรงเตี๊ยมของฮีโร่ในเกม King's Raid เนาะ โอเคครับ แล้วนี่ก็ถือว่าเป็นทั้งหมดนะครับของ Developer Note part ที่สองนะครับ จะบอกได้เลยนะว่าเป็น Developer Note ที่ยาวมากๆนะครับ แล้วก็detail แน่นมากๆเลยนะครับ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่มีไรเดอร์หลายๆ คนบ่นมานะครับ เรื่องแผนการพัฒนาระบบการสื่อสารกับผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับทำให้เกิด Developer Note Part สอง ขึ้นมานะครับ ก็ถือว่า Vespa นะครับแสดงความจริงใจนะครับกับผู้เล่นนะครับ โดยการเปิดแผนทั้งหมดในการพัฒนาออกมาให้ผู้เล่นอ่านได้ทั้งหมดนะครับ โดยมี Deep Detail หรือว่ามี Detail ต่างๆ ให้เราทราบถึงการพัฒนาระบบต่างๆ ได้ในอนาคต ก็ถือว่าเป็น commitment ที่ดีนะครับของ Vespa นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ LeeLa Channel ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับไรเดอร์ในไทยนะครับในการเข้าใจแผนพัฒนาของ Vespa นะครับ เพราะว่า Vespa เนี่ยก็ได้ยกเลิก community ในไทยไปแล้วเนาะก็ทำให้ไรเดอร์หลายๆ คนมีปัญหาเรื่องการเข้าใจ Notepad ในภาษาอื่นๆนะครับ อย่างเช่นภาษาอังกฤษเนาะต่อต่อไปนะผมก็อาจจะทำคลิปนะครับที่เป็นการอัปเดตต่างๆที่สำคัญสำคัญในเกม King's Raid มาบ่อยมากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับไรเดอร์ในไทยเนาะและก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง LeeLa Channel ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ